คำตอบที่สี่นะครับที่ผมพอจะคิดได้ก็คือ เออสิ่งนี้บางทีมันอาจจะตอบโจทย์ อื่นๆได้ดีก็ได้นะเช่นแบบว่า อย่างที่บอกไป ถ้าดูสื่อมือสององค์ประกอบบางอย่างมันอาจจะหายไปโอ้ทั้งศิลปะใช่ไหมพวกภาพต่างๆงานเสียงงานประกอบบรรยากาศบางทีอาจจะไม่ต้องการสิ่งนั้นก็ได้นะเช่นแบบเราอยากรู้เรื่องของหนังผีอะ แต่เราไม่ได้ <laughs> เราเป็นคนกลัวผีครับเราไม่ได้อยากได้ภาพสยองสยองเราไม่อยากได้ดนตรีประกอบน่ากลัวน่ากลัวเราไม่อยากได้แบบบรรยากาศที่ค่อยๆบิวมาเราแค่อยากรู้ว่าพล็อตของหนังผีเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นยังไงพล็อตของหนังสยองขวัญเรื่องนี้มันเป็นยังไงนะครับ หรือบางทีไม่ต้องเป็นหนังผีหรือหนังสยองขวัญก็ได้ครับบางทีมันเป็นหนังแบบโจรกรรมอะไรเงี้ย บางทีมันเป็นหนังสืบสวนสอบสวนอะไรเงี้ย ไม่ได้อยากรู้อ่ะไม่ได้อยากจะค่อยๆมาหาคำตอบบางทีเราอยากรู้คำตอบแล้วไม่ได้อยากมานั่งคิดนั่งสงสัยนั่งหานั่งสัมผัสอะไรที่มัน ซับซ้อนซ่อนเงื่อนอะไรเงี้ยบางทีเราต้องการแค่คำตอบเลยอะ ถ้างั้นหันไปมอง สื่อมือสองเลยอะ ง่ายกว่าไหมใช้เวลาน้อยกว่าด้วยฟรีด้วยนะครับบางทีสิ่งนี้มันตอบโจทย์ความต้องการของคนนะบางคนไม่ได้ต้องการมานั่งลุ้น